สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ One Day with CEO ค่ะ วันนี้ค่ะแนนพาทุกท่านนะคะ มาอยู่แถวบริเวณพุทธมณฑลสาย 4 ค่ะ พามาที่นี่เลยค่ะ CC Shop เรียกว่าเป็นศูนย์รวมของคนที่ชื่นชอบการปั่นจักรยานนะคะ ที่นี่ค่ะเป็นการแตกลายอัปเกรดขึ้นมาของทาง LA Bicycle ค่ะ ซึ่งภายในเองนะคะ นอกจากจะมีเรื่องของบริการการซื้อการขายจักรยานแล้วค่ะ ยังมีเรื่องของบริการต่างๆ ที่ครบวงจรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ accessory นะคะ เรื่องของบริการการดูแลรักษาจักรยานของคุณค่ะ นอกจากจะมีแบรนด์ของ LA Bicycle เองแล้วนะคะ เขาก็ยังรวบรวมแบรนด์ดังจากทั่วโลกมาไว้ที่นี่ด้วยล่ะค่ะ เข้าไปดูบรรยากาศด้านในพร้อมทั้งพบกับแขกรับเชิญคนพิเศษของแนนค่ะ ซึ่งวันนี้จะมาเล่าถึงรายละเอียดของเรื่องราวตั้งแต่ LA Bicycle มาจนถึง CC Shop เกิดขึ้นได้อย่างไร ไปติดตามกันเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะแนนก็เดินเข้ามาอยู่ใน CC Shop แล้วนะคะ แล้วก็อยู่กับคุณสุรสิทธิ์ประธานกรรมการ ซึ่งเป็นแขกรับเชิญของแนนในวันนี้แล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะ
สวัสดีครับ
บรรยากาศตอนเดินเข้ามาเนี่ยคือบรรยากาศดู high-end ดูพรีเมียมมาก แล้วก็ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเข้ามาจะเจอแต่จักรยานที่เป็นแบรนด์ของ LA เท่านั้น แต่พอเข้ามาเนี่ยเห็นหลายแบรนด์มาก Infinite เห็น Look เห็น Commencal แบบคือมันหลายแบรนด์มากคือเลยสงสัยอะค่ะว่า ตอนนี้เองเนี่ยทาง LA แตกลายออกมาเป็นอะไรบ้างแล้วอะคะ
คือเราแยกใหญ่ ๆ ได้หลังนี้นะครับก็คือว่าเราแบ่งเป็นฝ่ายผลิต กับฝ่ายขายนะฮะฝ่ายผลิตเราก็ผลิตตั้งแต่ Infinite ไปถึง LA แล้วก็ Export ด้วย
อ่าฮะ
นะครับฝ่ายขายในประเทศเราก็แบ่งเป็น ว่าเรามี LA Shop อยู่แล้ว
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ยังมีCC Shop ที่เป็นแบรนด์ใหม่เปิดใหม่ของเรา
อือฮึ
นะครับ ทำไมเราทำแบบนั้น LA ก็ทุกๆคนรู้อยู่แล้วว่าส่วนใหญ่จะเป็นเน้นมาทางจักรยานแม่บ้านจักรยานทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ
CC Shop ของเราเรามาเน้นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องจักรยาน High End
อือฮึ
High End ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นจักรยานก็ดีไม่ว่าเป็น accessory ก็ดีนะครับหรือว่า part ที่จะไปเปลี่ยนในจักรยานก็ดีหมวกรองเท้าเอ่ยกระเป๋าเป้เสื้อผ้าจักรยานทั้งหมด
อ่าฮะ อ่าฮะ
โดยที่เราได้เป็นเอเย่นของ พวก Complete Bike ประมาณ 5-6 แบรนด์ที่ดังที่สุดของโลกนะเสร็จแล้วก็ยังเป็น พวก accessory เอ่ยพวก after market เอ่ยอะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยแม้ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้า
อือฮึ
นะครับของนักแข่งจักรยานโดยเฉพาะเนี่ยเราก็เป็นเอเย่นต์ตั้งหลายแบรนด์นะ
อือฮึ
รวมๆเข้ามากกว่า 45 แบรนด์ ฉะนั้นเราเลย มีความคิดว่าทำยังไงจะได้นำเสนอให้ถูกที่ถูกทางโดยที่เราแบ่งเป็น2อย่างอย่างหนึ่งจาก LA Shop ก็คือทั่วๆไปที่เห็นอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะคือ LA Shop ก็ยังมีอยู่
นะครับ ก็เหมือนเดิมรักษาเหมือนเดิมอยู่นะครับ
ค่ะ
CC Shop นั้นเรามารองรับ ผู้ที่รู้จักรยานจริง
อ่าฮะ
ผู้ที่อยากจะขี่จักรยานแบบ ทันสมัยจริงแล้วก็ ตัวเองกระเป๋าเนี่ยพร้อมที่จะ จ่าย
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็คือว่า มารองรับผู้ที่สนใจโดยเฉพาะเทรนมาเนี่ยสนใจเรื่องจักรยานว่าทำยังไงนะจักรยานคันหนึ่งเวลาไปขี่กับเพื่อนจะได้สนุกเหมือนเพื่อนอะไรต่างๆเพราะคัน
อือฮึ
จักรยาน high-end ไม่ใช่เดินเข้ามาถึงก็ซื้อจักรยานไปเลยในร้านเราเนี่ยเรามีกัน มาฟิตก่อนว่าดูก่อนว่าของคุณสูงเท่าไหร่
อ๋อ
อะไรต่างๆมีกัน
โอเค
เหมือนกับวัดตัว
ค่ะ
ว่าถ้าคุณขนาดนี้น่าจะใช้จักรยานความสูงของ seat post เท่าไหร่อะไรต่างๆโดยที่เดี๋ยวเราค่อยว่าไปทีละส่วนทีละส่วน
อือฮึ เอาง่ายๆว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องปรับความคิดใหม่นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจความเป็น LA Bicycle ก็คือ LA เป็น LA Shop ยังมีอยู่จักรยานที่ได้รับความนิยมสูงสุดของประเทศเนี่ยก็ยังมีอยู่จักรยานแม่บ้านของเขาแต่ตอนนี้เขาแตกลายออกมาอีกเพื่อรองรับความต้องการที่มีมากขึ้นของนักปั่นในประเทศไทยซึ่งคุณผู้ชมลองสังเกตดูว่ารอบตัวนะคะ เดี๋ยวนี้ไปไหนคนก็หันมาปั่นจักรยานมากขึ้นเพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อสุขภาพมันเป็นเทรนด์ของโลก
ใช่
LA เองก็ไม่ได้อยู่นิ่งแล้วก็ไม่ใช่เพียงแต่ว่าปรับจากจักรยาน LA เป็น LA ที่ระดับขั้นเหนือขึ้นมาแต่เขาเหมือนกับว่าเขาแตกลายแตกแบรนด์ออกมาเลย
ใช่
อย่างตัวนี้เนี่ยที่ยืนอยู่ด้านหน้าที่เลือกเป็น location แรก Infinite ตัวนี้ต้องบอกว่าสวยมากแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะอันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นการรับแบรนด์จากต่างประเทศมาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะนี่คือของ LA เอง
เราสร้างเอง
นี่ของ LA นะ
สร้างแบรนด์เองออกแบบเฟรมเองออกอะไรทั้งหมดทั้งนั้นแล้วก็เอา
ค่ะ
part ที่ดีๆของทั่วโลกที่ดังๆมาใส่เข้าไปอย่าง
อือฮึ
Shimano เราก็ใช้ Shimano รุ่นทั่วไปที่แบบ high-end เขาใช้หมดนะครับ อย่างเช่น rim จักรยานเนี่ยเรา
อือฮึ
ก็เลือก rim ที่เหมาะสำหรับรุ่นนี้เหมาะสำหรับ จักรยานประเภทนี้มาใส่
อือฮึ
นะครับอันนี้นี่
คนอาจจะไปกลัวมั้งคะว่าแบบว่าเอ๊ะจริงๆแล้ว LA ก็ถนัดจักรยานแบบจักรยานแม่บ้านไหมจักรยานทั่วไปไหม แต่ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยมีนักแข่งจากฝรั่งเศส
เป็นทีมงานของเราเลยฮะเป็นนักแข่งของประเทศฝรั่งเศสมาร่วมทีมกับเรามาเป็นผู้ออกแบบด้วยมา
ค่ะ
ก่อนจะออกแบบมาเนี่ยเขาต้อง test มีโมเดิร์นขึ้นมาถึงว่า test ก่อน
อือหือ
ว่า test ว่าจักรยานคันนี้เหมาะไหมหรืออะไรไหมสรีระใช่ไหมอะไรต่างๆเนี่ยเราถึงจะ สั่งผลิตแล้วก็ถึงจะออกมาจัดจำหน่ายได้
เรียกว่าเป็นมาตรฐานสากลแน่นอนคุณผู้ชม แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่อาจจะมีความเป็นห่วง แล้วก็อยากจะลองสอบถามทางผู้บริหารดู เรื่องของ Image ของแบรนด์ คือเวลาที่เราซื้อจักรยานเนี่ย เราอาจจะไปมองว่าแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ระดับโลกอยู่แล้ว เราก็มีให้เลือกอยู่หลายแบรนด์อยู่แล้ว Infinite จะเข้าไปครองอยู่ในใจของผู้บริโภคได้ยังไงอะคะ
ก็ต้องพิสูจน์แล้วครับว่าจักรยานเราเนี่ยขี่แล้วมันเป็นยังไงตัวถังถ้าเป็นแบบนี้ความเบาอะไรต่างๆเนี่ยมันเทียบเท่าต่างประเทศได้ไหม
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นะฮะเพราะว่าจักรยานยิ่งแพงนะครับน้ำหนักยิ่งเบา
ก็คือทางคุณสุรสิทธิ์รับรองคุณภาพว่าเทียบเท่าระดับโลกแน่นอน
เรามีทีมนักแข่งนะครับทีมนักแข่งเราขี่จักรยาน
อือฮึ
Infinite เข้ารับถ้วยมาแล้วไม่ต่ำกว่าเป็น10ใบนะฮะ
อ๋อใช้จักรยาน Infinite
จักรยาน Infinite นะครับคนไทย ขี่แข่งในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
เข้าที่1ที่2ที่3มาไม่ต่ำกว่าเป็น10ใบแล้วครับเดี๋ยวจะต้องมาตั้งมาให้โชว์ดูเอา Infinite เข้าแข่ง
นะคะ อันนี้คือ Infinite คุณผู้ชมคะที่เรียกว่าเป็นแบรนด์ที่พัฒนาขึ้นมาของ LA แต่ว่าอย่างที่บอกไว้ค่ะว่า CC Shop แห่งนี้เนี่ยมีหลายส่วนมาก ซึ่งอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูหลาย ๆ โซนที่นี่มี 2 ชั้นนะคะ แต่ว่าชั้นแรกนอกจากโซน Infinite แล้วเนี่ยเราก็ยังมีแบรนด์จากต่างประเทศที่ให้ความไว้วางใจ
ต่างประเทศอีก
LA ในการบริหารจัดการในการขายจัดจำหน่าย
ใช่ใช่เราเป็นผู้แทนของเขา
ผู้แทนของเขา
แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย
เดินไปดูค่ะว่ามีแบรนด์อะไรบ้างที่อยู่ใน CC Shop แห่งนี้ค่ะ
เชิญครับ
และใน CC Shop แห่งนี้นอกจากจะมีแบรนด์จักรยาน LA และ Infinite ไว้ให้นักปั่นเลือกสรรแล้ว ที่นี่ยังได้รวบรวมจักรยานแบรนด์ดังระดับโลก ที่นักปั่นให้ความไว้วางใจมาให้เลือกกันเพิ่มเติมอีกด้วย แต่ที่เด็ดกว่านั้นยังมีบริการพิเศษให้กับนักปั่น กับบริการ Body Fit และโภชนาการสำหรับนักปั่น เพื่อเพิ่มความครบครันให้แก่นักปั่นที่เข้ามาเยือนด้วยแหละครับ
ตอนนี้ก็มาถึงอีกโซนหนึ่งที่อยู่ใน CC Shop นะคะ เป็นโซนที่เรียกว่าเป็นมุมนั่งสบายของที่นี่ อยู่ได้ทั้งวันเลยใช่ไหมคะ เดินดูจักรยานดูอะไรต่างๆ
ใช่
พักผ่อนในโซนนี้ได้ แต่ไอเดียที่บรรเจิดมากๆคือไม่ใช่แค่มาทานอาหารทั่วไปเท่านั้น มีนักโภชนาการมาอยู่กับเราด้วย
ใช่ครับ
โซนนี้เรียกว่าโซนอะไรคะ
จริงๆโซนนี้เขาเรียกว่าโซนเคาน์เตอร์ น้ำหรืออาหารหรือว่ากาแฟก็ได้นะครับ
ค่ะ
<coughs> เพราะว่าข้างหลังเราเนี่ยที่คือเรียกว่า bike care ก็คือที่บำรุงรักษาจักรยานคุณหรือพูดง่ายๆคุณเอาจักรยานมา
ค่ะ
มาเข้าอู่ที่นี่ได้
ค่ะ
เราจะช่วยดูแลให้คุณช่วยล้างช่วยเติมน้ำยาน้ำมันให้เรียบร้อย
เหมือน car care เลย
ใช่เหมือน car care เลยครับในเวลาเดียวกัน ท่านก็มีโอกาสจะมาชิมอาหารที่ ในนี้บ่งบอกเลยนะอย่าง จานเนี้ยนะครับกี่แคลอรี่แล้วเหมาะสำหรับอะไรมีวิตามินมีอะไรบ้างที่เราใช้อยู่ตรงนี้
อ๋อ โอเคค่ะถามนี่ดีกว่านะคะคุณมิ้นท์นะคะสวัสดีค่ะ
นะ คุณมิ้นครับ
สวัสดีครับ
คุณมิ้นท์โซนนี้ก็ถือว่าเป็นโซนบริการอาหารแล้วก็เครื่องดื่มแต่ว่าของที่ CC Shop ไม่เหมือนที่อื่นเพราะคุณมิ้นท์เองทำเรื่องของ food sci มา
ใช่ครับก็ทำเกี่ยวกับอาหารที่คำนึงถึงสุขภาพครับ
อ่ะฮะแต่อันนี้เป็นคุณสุขภาพของนักปั่นโดยเฉพาะ
ครับผม ใช่ครับผม
4เมนูนี้ อย่าง2เมนูที่เห็นอยู่ด้านหน้าเลยอันนี้แนวคิดคืออะไรอะคะ
ครับผม อย่างจานแรกครับเป็น cross country มันจะเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวลุยสวนแต่ว่า ตัวนี้ประกอบด้วยเห็ดและผักต่างๆที่จะให้โปรตีนจากเห็ดแล้วก็วิตามินเกลือแร่จากผักครับผม
ค่ะ
ซอสก็เป็นซอสเต้าหู้ซึ่งเต้าหู้กับงาขาวเนี่ยจะให้โปรตีนที่ย่อยง่ายมีประโยชน์ต่อนักปั่นครับผม
นะคะไหนดูแคลอรี่สิ 176.5 กิโลแคลอรี่
ครับผม ใน1ชิ้นเนี่ยจะให้ 176.5 ครับผม
ค่ะ
ในปริมาณแค่นี้ สำหรับนักปั่นออกไปออกกำลังกายก็สามารถเผาผลาญได้จนหมดครับ
โอเค
ให้ช่วยในเรื่องการควบคุมน้ำหนักด้วย
เป็นการลีนออกไว้ใช่ไหมคะ อ่ะอีกตัวหนึ่งตัวนี้
อีกตัวหนึ่งเป็นของหวานที่ช่วย Recovery ครับผม จะให้ความสดชื่นหลังจากการออกกำลังกาย
อ่าฮะ
ครับผม ตัวของโยเกิร์ตครีมเนี่ย
ค่ะ
มีทั้งโซเดียมและโพแทสเซียมที่ช่วยในการควบคุมสมดุลน้ำในร่างกายทำให้ช่วยในเรื่องของการเกิดเป็นตะคริวลดการเกิดตะคริวครับผม
โอเคใส่ใจกันขนาดนี้เลยเรียกว่านี่เป็นชุมชนเป็นโซเชียลเป็นทุกอย่างของนักปั่นเลยว่าได้เข้ามาที่นี่คือคุณได้ครบ คุณได้จักรยานคันใหม่คุณได้รู้โภชนาการของตัวเองได้สุขภาพคุณได้มา จัดการบริหารเรื่องรถของคุณ เหมือนพาเข้าอู่ที่บอกไว้เช็คให้ทุกอย่างที่นี่
ใช่ครับใช่ใช่
ครบเลย แค่โซนนี้ยังไม่พอนะคะคุณผู้ชมคะยังมีอีกโซนหนึ่งซึ่งอยู่ด้านบนนะคะด้านบนนี้เป็นอะไรคะ
ด้านบน จุดเด่นของเราก็คือเรามี เหมือนกับว่าออกกำลังกายในร่มขี่จักรยานในร่มโดยที่ท่านสามารถ10คนก็ได้หรือว่าซื้อชุดนี้ไปแล้วต่างคนต่างอยู่บ้านก็ถ้ามีอินเทอร์เน็ตลิงก์กันได้ขี่แข่งกันได้เลยครับโดยมีโปรแกรมเป็นตัวตัดสินให้
โอเค
เราเลือกโปรแกรมขี่เหมือนกันนะครับแล้วก็นัดเวลาพร้อมกันอยู่ที่บ้านเซตพร้อมกันแล้วก็กดพร้อมกัน
อ่าฮะ นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวแน่กับคุณสุรสิทธิ์พักทานอาหารที่บอกว่าเป็นอาหารที่เพื่อสุขภาพก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนกัน
นะครับ ครับผม
นะคะ
เชิญเลยครับ
เดี๋ยวลองชิมเลยนะคะโอเคค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สำหรับนักปั่น
นี่
ใช่ไหมคะ
เชิญเลยครับ
ไหนไหนไหนดูซิ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมหน้าตาเหมือน ต้องกินทั้งคำเลยใช่ป่ะคะ
ต้องทั้งคำเนี่ยถึงจะอร่อย
คุณผู้ชม ทำเลยนะ อืม ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 2 ของ CC Shop แล้วนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยที่ได้คุยไว้ว่าข้างบนนี้เขามี เทคโนโลยีใหม่ๆ ให้กับนักปั่นที่ชื่นชอบการปั่นด้วย แต่อันนี้เป็นการปั่นอยู่กับที่ แต่ว่าสามารถแข่งขันกับเพื่อนได้
ใช่ครับ
คืออะไรคะ
อันนี้คือเป็นเครื่องที่เราเวลาหน้าฝนเราอยากจะปั่นแข่งกับเพื่อน
อ่าฮะ
แต่ออกไปข้างนอกไม่ได้ก็อยู่ในบ้าน บ้านใครบ้านมันไม่จำเป็นต้องมารวมกัน
อืม
แต่ว่าต้องมี
ค่ะ
Wi-Fi นะครับ ต้องมีเน็ต Wi-Fi แล้วก็เซตโปรแกรมอันเดียวกัน แล้วก็นัดกันให้ดีเสร็จแล้วก็มานั่งแล้วนับถอยหลัง
อือหือ
9 8 7 กดพร้อมกันแล้วจะแข่งกันได้มี6 5 60 โปรแกรมให้เลือก ไว้ว่าขึ้นเขา
ว่าอยากจะขี่แบบไหน
ใช่ขึ้นภูเขาก็ได้
อ่า
downhill ก็ได้นะครับ mountain bike ขี่ไปเที่ยว อะไรที่ไหนก็ได้ และนั้นมีหลายสิบโปรแกรมให้เลือก
ก็คือต้องบอกว่า CC Shop ที่นี่เนี่ยรวบรวมทุกอย่างแบบครบวงจรคือเป็น one stop service ให้กับนักปั่นที่ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบการปั่นแบบไหน คุณไม่อยากโดนแดดคุณหลบฝนก็มีตัวนี้มาให้อีก
ใช่ครับ โดยที่คุณสามารถเอาจักรยานคุณเอง มาเลยนะครับ มาขึ้นมาเรามีบันไดเรามีสะพานขึ้น
สีเหลืองๆที่เห็นเนี่ย
ฮะนะฮะให้คุณขี่จักรยานคุณขึ้นมาแล้วก็มาตั้งบนนี้คุณปั่นได้เลย นะ
อ๋อโอเคเอาจักรยานของตัวเองมาปั่นใส่เครื่องนี้
มา ใช่ครับ
คือหมายถึงตัวเครื่องเนี่ยไม่ใช่โบกจักรยานนะต้องมีเครื่อง
ใช่ ต้องมีเครื่องต้องมีชุดนี้นะครับ แล้วก็มีโปรแกรม
ค่ะ อือหือ
นะครับมี คอมพิวเตอร์ไว้ชุดหนึ่งเสร็จแล้วคุณก็มาก็พนักงานเราจะช่วยเซตให้ว่า ท่านต้องการ ใช้โปรแกรมไหนเล่นกันนะครับ หรือว่ามีนัดเพื่อนไว้ไหม
อือหือ
หรือถ้าเพื่อนคุณอยากมาเรามี 12 คัน คุณ 12 คนแต่แข่งพร้อมกันได้เลยณที่นี้ก็ได้
อือหือ นะคะ
หรือว่าคนใดคนหนึ่งอยู่ที่บ้าน แต่มีโปรแกรมชุดนี้ยี่ห้อนี้เดียวกันคุณแข่งกันได้แน่นอน
อือหือ นี่แหละค่ะความเจ๋งของทาง LA Bicycle นะคะที่เขาไม่อยู่นิ่ง คือเมื่อสักครู่เรามีการคุยกันนอกรอบนิดนึง ระหว่างเดินขึ้นมาบอกว่า
ใช่ครับ
เป็นการพัฒนาแบรนด์ขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งเลย
ครับผม
อีกเป็นก้าวก้าวใหญ่ของ LA Bicycle ซึ่งอยู่กับคนไทยมา 14-15 ปีแล้ว ไม่หยุดการพัฒนา เพราะอะไรอะคะ
เราไม่เคยยืนอยู่กับที่ ผมมีหลายธุรกิจ การธุรกิจที่ยืนอยู่กับที่ก็คือถอยหลัง นะครับ โดยเฉพาะโลกสมัยนี้เนี่ย มันต้องมีการปรับตัวเอง อย่าบอกว่าแข่งกับใครเลยฮะอย่างน้อยที่สุดคุณก็แข่งกับตัวเอง แข่งให้ทันเทคโนโลยี
อืม
แข่งให้ทันกับสมัยนิยมที่มันผ่านไปเรื่อยๆ
อืม
ฉะนั้น LA ก็เลยโดดมาทำ Infinite เพื่อมารองรับ คนยุคใหม่นะครับ ที่รู้จักใช้จักรยาน แล้วก็อยากจะเอาจักรยานเนี่ยมาเป็นตัวภาชนะอีกทางเลือกหนึ่งนะครับโดยการใช้เป็นภาชนะก็ได้ออกกำลังกายก็ได้
อืม
หรือว่าท่องเที่ยวก็ได้
อืม อืม
นะครับตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากฉะนั้นเรา CC Shop เนี่ยรองรับได้หมดเลย
อือฮึทุกความต้องการของคุณนะคะ LA Bicycle เขาจัดให้แล้วค่ะ แบบเดิมก็ยังมีอยู่นะคะ ที่บอกว่าเป็นจักรยานแม่บ้าน คุณภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วค่ะ เขาอยู่มา 10 กว่าปีแล้ว แล้วก็เพิ่มเติมมาในส่วนของ Infinite ค่ะ ก็เป็นแบรนด์ใหม่ที่เป็นแบรนด์ของคนไทย ไม่อยากให้คุณผู้ชมมองว่าพอเป็นแบรนด์คนไทยแล้วคุณอาจจะเอ๊ะจะดีจริงไหมนี่มันจะใช่หรือเปล่า คุณต้องลองดูก่อนนะคะต้องบอกว่าคนไทยทำเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ ที่คุณเห็นสินค้าต่างๆของโลกเนี่ยบางทีเป็นการผลิตโดยคนไทย แต่คุณไม่ทราบเองนะคะ
ถูกต้องถูกต้องหลายๆแบรนด์นะครับเรา ธรรมดาเรามีเอเย่นเยอะเร็วอย่างนั้นเพราะว่าเราทำ business two way คือเราผลิตให้เขา
อืม
export ให้เขาด้วยในเวลาเดียวกันเราก็ขายแบรนด์เขาในประเทศไทยด้วย
อืม นะคะ เอาความภูมิใจของคนไทยกลับมาค่ะ เชื่อว่า Infinite เนี่ย ตอนนี้คนไทยตอบรับได้ทั่วโลกเขาก็ยินดีอยู่แล้วที่จะเปิดรับน้องใหม่แบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
พัฒนาต่อไปเรื่อยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณสุรสิทธิ์มากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชื่นชม CC Shop หลายส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลบริการลูกค้าค่ะ ก็จะมีเรื่องของความสะอาด เดินเข้ามาในนี้นี่คือคุณสามารถอยู่ได้แบบทั้งวันยิ่งมีคนที่รักการปั่นรักจักรยานนี่สุดยอดมาก เขาใส่ใจละเอียดไปถึงเรื่องของห้องน้ำเลยนะ
ใช่ครับ
คือที่นี่คือบริการทุกอย่างเป๊ะมากคุณผู้ชมใครเป็นนักปั่น มาที่นี่มี 2 สาขาด้วยกัน ที่นี่นะคะพุทธมณฑลสาย 4 แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะที่หลังสวน
ใช่ ใช่ครับตึกเกี้ยนหมวน
นะคะคุณผู้ชม นะคะ ก็เข้าไปดูได้ผ่านทางเว็บไซต์ของทางนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวขึ้นให้ตอนนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ
ปิดท้ายรายการคุณผู้ชมคะต้องบอกว่านอกจากเรื่องของโภชนา นอกจากเรื่องของการมาซื้อของต่างๆแล้วเนี่ย การปั่นที่เป็นการปั่นที่ถูกสุขลักษณะจริงๆ มืออาชีพจริงๆ ใครที่รักการปั่นจริงๆ จะต้องรู้ว่าตัวเองเหมาะกับจักรยานแบบไหน ที่นี่ในส่วนของ Bike Care นอกจากดูแลรถของคุณแล้วนะคะ ก็ยัง เขาเรียกว่าเลือกม้าเปลี่ยนเป็นม้านะ เลือกม้าเลือกจักรยานให้เหมาะกับสรีระของคุณ วันนี้มีตัวแทนจากทีมงานเรานี่แหละค่ะเขากำลังหาจักรยานพอดี ก็จะให้เขาไปคุยกับทางคุณตูน ว่าวิธีการเลือกจักรยานหุ่นของเขาแบบนี้เหมาะกับจักรยานแบบไหน
ถูกต้องครับถูกต้อง
นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวปิดท้ายรายการด้วยภาพนี้กันนะคะ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ต้องขอปิดรายการนี้ก่อนนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ One Day with CEO ได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook /One Day with CEO TV ค่ะ www.manager.co.th ค่ะ แล้วก็ www.ibizchannel.com ค่ะ วันนี้แนนคุณสุรสิทธิ์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมแล้ววันนี้สนใจรถประเภทไหนครับผม
เป็นเสือหมอบครับแต่ผมไม่รู้ว่า
ครับ
ขนาดความสูงของมัน
ความสูงของเสือหมอบว่าจะขี่รถไซส์ไหน
ใช่ ใช่ครับ
ช่วงขาอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับผมได้ครับเดี๋ยววันนี้
ใช่ ต้องครับ มีอะไรแนะนำบ้างพี่
เดี๋ยววันนี้เนี่ยมาเจอเครื่องนี้เลยนะครับจับแฮนด์ครับผมแล้วก้าวขึ้นไปนั่งเลยครับ ครับผม พอก้าวขึ้นไปนั่งปุ๊บเนี่ยคราวนี้เราจะเปรียบเสมือนเราขับเสือหมอบจริงๆนะครับจะลองวัดจากช่วงขาก่อนนะครับผมพยายามใช้ปลายเท้านะครับปลายเท้าวางไว้ที่บันไดทั้งสองข้างนะครับเพราะจุดนี้เนี่ยจะมีแรงกดมากที่สุดในบนกล้ามเนื้อของต้นขาเรานะครับผมโอเคครับลองปั่นไปเลยครับผมลองค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆครับ